สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จัก Generative AI และเทคนิค Prompt Engineering คู่มือสั้นๆ ที่ทำให้คุณคุยกับ AI เก่งขึ้น สร้างงานได้ไวและแม่นขึ้นค่ะ
หลายคนสับสนระหว่าง Generative AI กับ Predictive AI ง่ายๆ เลยค่ะ Generative AI สร้างเนื้อหาใหม่ เช่น รูป เสียง หรือข้อความ ส่วน Predictive AI คาดการณ์จากข้อมูลเดิมๆ เช่น ทำนายแนวโน้ม หรือจากประเภทข้อมูล เข้าใจ 2 ตัวนี้ชัด จะเลือกใช้ได้ถูกงานค่ะ
หัวใจของ Generative AI ด้านข้อความคือ LLMs หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ซึ่งเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาล แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องความอัปเดต และการอ้างอิง เราจึงใช้เทคนิค RAG เอาเอกสารหรือแหล่งข้อมูลล่าสุดมา ดึงให้โมเดลตอบอย่างมีหลักฐานอ้างอิงได้ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2022 เราเห็นคลื่น Generative AI โด่งดังไปทั่ว ตามมาด้วยเครื่องมือและแอปใหม่ๆ ในปี 2023 และปี 2024 เริ่มพูดถึง Agentic AI หรือระบบตัวช่วยอัตโนมัติที่ทำงานต่อเนื่อง แถมคุยกันแบบ agent คุยกับ agent ได้ด้วยค่ะ
อยากได้คำตอบดี ต้องเขียน prompt ดี โครงสร้างที่ใช้ได้จริงมี 6 บวก 1 ชิ้นค่ะ 1. Task บอกงานให้ชัด 2. Context ให้ข้อมูลพื้นหลัง 3. Format รูปแบบคำตอบ 4. Example ตัวอย่างที่อยากได้ 5. Persona บุคลิกผู้ช่วย 6. Tone น้ำเสียง และบวก 1 Citation ถ้าต้องการแหล่งอ้างอิงค่ะ
ในงานจริง เราใช้โมเดลทำได้หลายอย่าง ตั้งแต่สรุปเอกสาร ไปจนถึงวิเคราะห์อารมณ์ หรือจัดหมวดหมู่ข้อมูล และถ้าต้องการ Workflow เฉพาะ ก็ปรับ MyGPTs ตั้งค่าพฤติกรรมผู้ช่วยได้เลย แต่อย่าลืมข้อจำกัดนะคะ มีเพดานโทเค็น Input ยาวเกิน อาจตัดทอน และยังเสี่ยงหลอน หรือคิดเองไม่ตรงข้อเท็จจริง ต้องออกแบบ prompt และการตรวจทานให้ดีค่ะ
เครื่องมือรอบๆ ระบบก็สำคัญ เช่น Google AI Studio ทับ Gemini สำหรับพัฒนาและเชื่อมบริการ Canva สำหรับสื่อสารด้วยงานดีไซน์ และ Bing AI ที่ผูกบริการของ Microsoft และการค้นหา เลือกใช้ให้เหมาะ เคารพข้อมูลส่วนบุคคลและความเป็นส่วนตัวเสมอค่ะ
เทคนิคการคิดของโมเดลและพารามิเตอร์ 30 วินาที ถ้าคำตอบยังไม่ลึก ลองกระตุ้นวิธีคิดของโมเดล Chain of Thought ให้ค่อยๆ คิดทีละขั้น Tree of Thought ให้แตกทางเลือกเป็นกิ่งก้าน Step Back ให้โมเดลถอยมามองโจทย์ระดับสูง React ให้ทั้งคิดและลงมือใช้เครื่องมือไปพร้อมกัน ปรับพารามิเตอร์อย่าง temperature top P top K เพื่อคุมความสร้างสรรค์และความหลากหลายของคำตอบได้ด้วยค่ะ
ขั้นต่อไปคือทำงานเชิงระบบ จากเขียน prompt ไปสู่ Workflow อัตโนมัติ และโลกของ agent ที่ประสานงานกันได้ หลายงานเดิมที่ช้าจะกลายเป็นงานคลิกเดียวค่ะ
สรุปคือ เข้าใจความต่างของ generative versus predictive ใช้ LLM บวก RAG อย่างมีหลักฐาน เขียน prompt แบบ6บวก1และเลือกเทคนิคคิดให้ถูกสถานการณ์ แล้วเริ่มทดลองเล็กๆ วันนี้ พรุ่งนี้คุณจะทำงานได้เร็วและฉลาดขึ้นแน่นอนค่ะ